เนิร์ดรีวิว
โจร เลิกแล้วเหอะ
สวัสดีครับทุกคนนี่คือ Nerd Review กับ เนิร์ดด้า นะครับกลับมากับการรีวิวภาพยนตร์ใหม่ล่าสุดจาก GDH นะครับ ก็คือค่ายหนังอารมณ์ดีที่มีหนังผีเป็นองค์ประกอบหลักอยู่ในนั้น งงไหมฮะ <laughs> เอาเป็นว่าไม่งงหรอกเพราะว่าถ้าเกิดใครหลายๆคนติดตามค่ายนี้มาเป็นอย่างดีก็จะรู้ว่าหนังแนวถัดของเขานะครับ ก็จะมีหนังผี หนังรอมคอมออกจะไปทางสองทางนี้ซะมากนะฮะก็บ้างก็จะมีหนังดราม่าหนังอะไรหลุดมาบ้างนะฮะบางโอกาสบางจังหวะเนาะแต่เอาเป็นว่าผมเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ติดตามค่ายนี้มาโดยตลอดตั้งแต่สมัย จี ที เอช ยันมาเป็น GDH ด้วยความที่ค่อนข้างจะเชื่อมือในคุณภาพของการผลิตนะครับรวมถึงในแง่ของ Storytelling หรืออะไรหลายๆอย่างที่ค่ายหนังค่ายนี้ได้ทำไว้เป็นมาตรฐานให้กับวงการภาพยนตร์ไทยนะครับเลยเอาเป็นว่าผมเองก็เรียกว่าแฟนๆมันก็คงจะใช่นั่นแหละแต่ก็คงต้องว่ากันเป็นเรื่องต่อเรื่องนะฮะว่าเรื่องไหนชอบเรื่องไหนไม่ชอบก็ว่ากันเป็นเคส by เคสนั่นแหละนะฮะแต่วันนี้หนังใหม่ล่าสุดที่จะมาคุยนะครับเป็นหนังภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้อีกแล้วครับท่านกับภาพยนตร์เรื่อง OMG ที่หมายถึง Oh my girl no Oh my god นะฮะอันนี้มาจากทางประชาสัมพันธ์ของภาพยนตร์นะฮะทางค่ายเองนะฮะ Oh my girl รักจังวะผิดจังหวะ <laughs> วัยรุ่นสารักจังหวะผิดจังหวะ อันนี้ไม่ใช่วัยรุ่นแล้วอันนี้อันธพาลละภาพยนตร์เรื่อง omg รักจังหวะผิดจังหวะนะครับเล่าเรื่องราวของสองตัวละครหลักกายกับจูนนะครับซึ่งแสดงโดยสกายวงละวีและจูเน่เพลินพิชยานะครับสองคนนี้เป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่สมัยมหาวิทยาลัยนะครับซึ่งต้องบอกว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับอยู่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิฮะจะได้เห็นการขึ้นลงของเครื่องบินเป็นว่าเล่นและขณะเดียวกันก็จะมีขบวนรถไฟวิ่งพาดผ่านกลางสถาบันให้เห็นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันที่พูดอย่างนี้มีอะไรหรือเปล่าอ๋อแน่นอนผมอ่ะ เค เอ็ม ไอ ที แอล boy <laughs> จบมาจบมานะฮะจะอวดทำไมไม่รู้เอาเป็นว่าเป็นคนที่อาจจะมีประสบการณ์อะไรบางอย่างที่คุ้นเคยกับฉากซีนหรืออะไรที่เกิดขึ้นในหนังเรื่องนี้แหละนะฮะกายกับจูนเนี่ยแหละครับก็คือเพื่อนกันนะครับเป็นเพื่อนที่เรียกได้ว่ามีความสนิทสนมในแบบที่ฝั่งหนึ่งอยากหวังเป็นมากกว่าเพื่อนนะฮะแต่ไม่สามารถเป็นแฟนได้เนื่องจากว่าจังหวะนั้นจูนเนี่ยมีแฟนอยู่แล้วนะฮะและได้เป็นเพื่อนสนิทของตัวเองด้วยก็เลยค่อนข้างจะมีความแบบกระอักกระอ่วนเอ๊ยยังไงดีว่าเออกูก็ไม่อยากไปหักหลังเพื่อนอ่ะก็เอาเป็นว่ากูก็ประคับประคองความรู้สึกแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันเก็บเอาไว้ในใจของกูนั่นแหละจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งที่ต่างคนต่างแยกย้ายออกไปใช้ชีวิตนอกมหาวิทยาลัยก็คือมีงานมีการทำหรืออะไรก็ตามแต่นะฮะก็ ห่างเหินกันในแง่ของความสัมพันธ์การติดต่อกันไปอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งวันหนึ่งที่อยู่ดีๆกายกับจูนก็ได้กลับมาเจอกันนะครับเนื่องในโอกาสโอกาสหนึ่งแล้วก็ทำให้สิ่งที่กายเหมือนจะ move on จากความรู้สึกที่ตัวเองเคยมีต่อจูนไปแล้วกลับมาคิดถึงเรื่องนั้นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าครั้งนี้ไม่อยากจะเสียโอกาสอันดีนั้นไปก็เลยจะพยายามทำ something ที่มันอาจจะโคตร wrong โคตรผิดอะไรอย่างนี้นะฮะแต่เอาเป็นว่าเป็นสิ่งที่ตัวละครนี้ตัดสินใจที่จะทำและเขาจะทำยังไงกับความรู้สึกนี้และความสัมพันธ์ของเขากับจูนจะเปลี่ยนไปในแง่ไหนรอชมกันได้ในภาพยนตร์เรื่อง omg รักจังหวะผิดจังหวะอ่าซึ่งเรื่องราวของ omg รักจังหวะผิดจังหวะในเชิงของการรีวิวนะครับผมพูดงี้นะครับว่ามันเป็นหนังที่มีความผูกโยงเรื่องราวของวัยรุ่นวุ่นรักซึ่งถือว่าเป็นพล็อตทางถนัดของทาง GDH อยู่แล้วนะครับค่อนข้างจะใช้กันบ่อยๆนะครับหรืออย่างล่าสุดน่าจะจำกันได้คือ Friend Zone นั่นแหละนะครับก็คือเรื่องราวที่นายไปทำตัวเองให้อยู่ใน friend zone ของใบเฟิร์น <laughs> ผมจำชื่อตัวละครไม่ได้แล้วก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะแต่อันนี้ผมพูดอย่างนี้ว่าสิ่งที่ผมค่อนข้างจะเห็นความเน้นหรือความเด่นชัดของแง่เรื่องราววัยรุ่นวุ่นรักก็คือการที่มันดึงการใช้อารมณ์มาตัดสินเหนือเหตุผลเป็น main issue ของเรื่องราวนี้นะครับซึ่งถือว่ามองในแง่หนึ่งก็รู้สึกว่ามันเป็นวิธีการที่เออมันเป็นทางที่ที่ดีนะที่มันจะมีหนังที่หยิบอะไรแบบนี้เอามาเล่าให้มันชัดเจนมากขึ้นโดยที่มันเจอกับ conflict ที่เป็นเรื่องราวของการจัดการปัญหาความรักของคนที่เป็นวัยผู้ใหญ่นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ make sense ส่วนตัวผมนะครับเพราะผมรู้สึกว่าพอเราผ่านพ้นช่วงเวลาหนึ่งจากที่เราเคยเป็นคนที่ใช้อารมณ์ตัดสินกับทุกๆเรื่องไม่กระทั่งเรื่องความรักเรื่องของอารมณ์โกรธแค้นกับเพื่อนกับฝูงหรือกับครอบครัวเราตามทีเถอะมีหลายๆครั้งที่เราต้องยอมรับว่าเราใช้อารมณ์มาตัดสินก่อนทำให้หลายๆครั้งที่เกิดขึ้นหลายๆครั้งเกิดปัญหาตามมานะครับแล้วก็เป็นความรู้สึกที่ก็เสียใจนะฮะรู้สึกชิบหายก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งพอผ่านช่วงเวลาหนึ่งที่เราเริ่มจะมีประสบการณ์ในการทำงานมากขึ้นในการพบเจอผู้คนมากขึ้นมีความหลากหลายนู่นนี่นั่นในสิ่งที่ได้เรียนรู้ผ่านเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเราจะเริ่มเข้าใจมุมมองบางอย่างทำให้เรารู้สึกว่าในแง่ของการจัดการเรื่องของ relation หรือความสัมพันธ์เนี่ยมันจะมีความซับซ้อนมันจะมีความคิดก่อนทำมากขึ้นมันจะมีเรื่องของเหตุผลมาช่วยหนุนอารมณ์ถามว่ามีไหมยังมีแต่ขณะเดียวกันเหตุผลมันกลายเป็น issue ที่สำคัญกว่าซึ่งผมรู้สึกว่าหนังหยิบตรงสองมุมเนี้ยทั้งเรื่องของอารมณ์ตัดสินกับเรื่องของเหตุผลตัดสินเนี่ยมาเป็นเหมือนกับองค์ประกอบสำคัญในการที่ทำให้เรารู้สึกว่าตัวละครมีวิธีการจัดการทางความคิดที่ค่อนข้างจะ make sense ในหลายเรื่องนะครับแต่ต้องพูดอย่างนี้ว่านอกเหนือจากสิ่งที่เรียกว่าน่าสนใจหรือสิ่งที่น่าจะเป็นสิ่งดีของหนังเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีเรื่องของความไม่ make sense ปรากฏด้วยนะครับซึ่งพูดได้เลยว่าความไม่ make sense เนี่ยมันเกิดขึ้นกับเรื่องราวของ situation หรือสถานการณ์ที่คนคู่นี้ถูกจัดวางให้เป็นเหมือนกับเรื่องราวของพระเจ้าจัดสรรนะฮะซึ่งก็ต้องอิงมาจากการที่หนังมันเหมือนกับกำหนดแกนของตัวละครกายขึ้นมาให้เป็นเหมือนกับเด็กที่พระเจ้าไม่รักนะฮะโดยความที่จะ voice over หรือจะสิ่งที่มันพยายามจะเล่าเรื่องผ่านองค์ประกอบภาพในช่วงแรกๆนะก็ทำให้เห็นว่าแบบโอ้โหตัวละครนี้มันดูทุรนทุรายเหลือเกิน ทรมานทรกรรมเหลือเกินกับการที่ตัวเองไม่สามารถทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือกระทั่งพอจะทำแล้วก็กลายเป็นว่าเวลาแม่งไม่เหมาะไม่ควรหรือมี ฝนห่าใหญ่นู่นนี่นั่นอะไรแบบเพศภัยเกิดขึ้นอะไรเงี้ยทำให้แบบเหมือนกับพระเจ้าไม่เข้าข้างเด็กคนหนึ่งเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยผมว่าอ่ามันทำให้พอหนังมันมีเรื่องราวของพระเจ้าจัดสรรเข้ามาเป็นองค์ประกอบในบางส่วนเนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่าหนังมันติดความเป็นทีเล่นมากกว่าทีจริงซึ่งผมต้องพูดอย่างนี้ว่าคือหนังอ่ะมันติดอยู่ใน way ของการเล่นขำเล่นให้มันดูแบบไม่จริงจังหรือเล่นอะไรที่มันดู surreal ไปเลยอะไรเงี้ยดูดูเหนือจริงไปเลยอย่างเงี้ยซึ่งค่อนข้างจะทำให้มันไปกลบสิ่งที่ควรจะสนับสนุนในเชิงของเหตุผลหรือตรรกะของตัวละครที่น่าเชื่อถือได้นะฮะทำให้ลดทอนน้ำหนักลงมาประมาณหนึ่งนะฮะทำให้ผมเองรู้สึกว่ามันจะมีความค่อนข้างจะรำคาญหรือลำไยกับบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในหนังในระหว่างทางที่ผมดูนะแต่ก็ต้องพูดตรงๆว่าไม่ได้หมายความว่าหนังไม่เพลินคือหนังดูเพลินเลยเพราะว่าสิ่งที่หนุนให้หนังมันเดินไปข้างหน้าได้นะครับคือการที่หนังสามารถดึงเสน่ห์ของตัวละครที่แสดงโดยสกายกับจูเน่เนี่ยให้มี way ที่สนุกใช้เสน่ห์ของตัวละครสองตัวนี้ให้มีผลต่อคนดูได้นะครับซึ่งถ้าเกิดจะพูดถึงสิ่งที่ผมเองค่อนข้างจะโอเคกับมันมากๆก็คือการที่หนังอ่ะสามารถทำให้ character ที่ถูก shape เหมือนจะหลุดมาจากการ์ตูนญี่ปุ่นนะฮะการ์ตูนญี่ปุ่นอันนี้ต้องพูดประมาณนี้นะว่ามันจะเป็นพล็อตประมาณว่าชายเด๋อเด๋อดาๆคนหนึ่งนะฮะที่เกิดไปหลงรักสาวพราวเสน่ห์หรือสาวที่เรียกว่ามีหนุ่มมาติดตืมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะฮะก็เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าพอมันถูก shape ด้วย character แบบเนี้ยผมเองก็กลัวว่าหนังมันจะไม่สามารถหลุดจากกรอบตรงนี้ออกมาได้แต่กลายเป็นว่าพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยพอหนังหลุดจากช่วงเวลามหาลัยมาเนี่ยพอหนังมันจริงจังในแง่วิธีคิดของตัวละครมากขึ้นเนี่ยผมรู้สึกว่าการแสดงออกด้วยสายตาหรือสิ่งที่ตัวละครพูดออกมาผ่านตัวละครของสกายและจูเน่เนี่ยมันดูมีเรื่องของน้ำหนักที่มันเป็นความคิดหรือความต้องการแบบมนุษย์จริงๆอ่ะมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าอ่ะมันหลุดจากความรู้สึกของการดูการ์ตูนออกมาได้นะฮะแต่ต้องพูดตรงนี้เลยว่ามันก็จะมีข้อเสียอีกแต่อันนี้ผมจะพูดว่าพอเข้าสู่ช่วงสถานการณ์ในช่วงองค์สามเนี่ยถือว่าหนังเองค่อนข้างจะมีวิธีเลือกพาตัวละครไปสู่ way ที่สุ่มเสี่ยงสุ่มเสี่ยงเลยแหละเพราะว่าผมเองพูดอย่างนี้นะว่ามันสามารถจะทำให้เราโอเคกับมันก็ได้หรือจะเกลียดกับวิธีการที่ตัวละครเลือกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้จุดวัดใจผมว่านะมันอยู่ที่คนดูเองจะสามารถเข้าใจทางเลือกของตัวละครได้มากน้อยขนาดไหนซึ่งอาจจะมีเรื่ององค์ประกอบของสิ่งที่ผ่านมาในแง่ประสบการณ์ของเราเองนะฮะหรือในแง่ของอาจจะมีคนใกล้ตัวของเราที่อาจจะเคยเผชิญเรื่องราวแบบนี้และถูกบอกเล่าให้เราฟังอะไรเงี้ยเราค่อนข้างจะเข้าใจเห็นใจเขาอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันอะไรเงี้ยเข้ามาช่วยบวกในแง่ของความเข้าใจตัวละครของกายได้มากขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับแต่ก็ต้องพูดอย่างนี้นะครับว่าถือว่าองค์ประกอบที่หนังบอกเล่ามันองค์สามเนี่ยตัวผมเองอ่ะมันจะมีทั้งสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างจะเข้าใจกายนะเพราะว่าผมเองอ่ะก็เคยมีประสบการณ์ส่วนตัวที่เราก็มีวิธีคิดแบบกายอยู่เหมือนกันวิธีคิดแบบกายก็คือมันอาจจะออกมาในรูปของความเห็นแก่ตัวรูปของความรู้สึกว่าอยากเอาชนะหรืออยากทำอะไรสักอย่างเป็นความสำเร็จโดยที่เราไม่ได้คำนึงถึงวิธีการหรือความเหมาะสมหรือสถานการณ์อะไรใดๆก็ตามแต่ที่มันควรจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมเองพอเคยมีความรู้สึกแบบนั้นอยู่บ้างเนี่ยมันเลยทำให้เราเข้าใจ ว่าทำไมกายถึงเลือกแบบนั้นนะมันอาจจะเป็นสิ่งที่ช่วยตรงนี้ได้ในแง่ของประสบการณ์ส่วนตัวแหละนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่เคยประสบตรงนี้มาก่อนอาจจะรู้สึกไม่ชอบไปเลยก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับหมายถึงวิธีคิดในช่วงเวลานั้นนะครับแต่สิ่งที่มันก็จะมาเป็นเหมือนกับองค์ประกอบหลังจากนั้นหมายถึงองค์ประกอบที่เป็นเหมือนกับส่วนที่ช่วยรองในแง่ของการตัดสินใจของตัวละครของกายเนี่ยมันก็ยังมีอะไรบางอย่างที่น้อยเกินไปอีกนะฮะซึ่งผมเองต้องแวะตรงนี้ว่าส่วนตัวผมชอบวิธีการสร้าง value ของครอบครัวของกายมากๆนะฮะด้วยความที่หนังมันค่อนข้างเล่าในช่วงเวลาแรกๆเนี่ยเหมือนกับทำให้เห็นว่าครอบครัวเนี่ยมีส่วนสำคัญในการผลักดันกายให้เป็นคนแบบนี้ด้วยความที่ตัวละครของกายมีเจ๊สองคนเจ๊หมายถึงพี่สาวสองคนมีน้องสาวหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็อาจจะประกอบด้วยความคิดที่ว่าเออแบบเจ๊เจ๊ค่อนข้างจะเข้าใจผู้หญิงนะฮะแล้วก็เลยทำให้ค่อนข้างจะ cheer up ให้กายแบบมีแฟนโดยทำแบบนี้สิคิดแบบนี้สิซึ่งผมว่าพอมันเป็นในแง่ของการกำหนดกรอบของความคิดของกายเนี่ยผมว่าตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่น่ารักนะไอ้ช่วงแรกๆที่หนังทำหนังทำออกมาได้น่ารักมากนะฮะแต่สิ่งที่ถูกพัฒนาต่อมาสู่สิ่งที่เรียกว่า conflict สำคัญที่เกิดขึ้นในช่วงประมาณองก์ที่สามเนี่ยมันถูกเอามาใช้น้อยเกินไปน้อยเกินไปจนแบบไม่ค่อยได้หนุนนำสิ่งที่กายคิดหรือสิ่งที่กายเลือกกระทำอย่างที่ควรจะเป็นอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งสำคัญคือผมว่าตัวละครเนี่ยมีวิธีคิดแบบผ่านประสบการณ์มาพอสมควรละแต่มันยังขาดไอ้ตรงนี่แหละที่มันเหมือนกับส่วนที่จะเข้ามา support วิธีคิดของมันเนี่ยถ้าเกิดมันแข็งแรงได้จากพื้นฐานของครอบครัวเนี่ยบวกด้วยเข้าไปเนี่ยมันน่าจะทำให้เราเชื่อว่ากายเลือกแบบเนี้ยมันมีเหตุมีผลกับจังหวะเวลานั้นจริงๆคราวนี้แวะมาอีกมุมหนึ่งบ้างนะครับเป็นมุมที่พูดถึงตัวละครจูนผมพูดอย่างนี้นะว่าเอาจริงๆเนี่ยผมว่าน้องจูเน่มีพัฒนาการที่น่าชื่นชมมากๆนะถ้าเกิดเทียบกับส่วนตัวผมเองที่ผ่านงานของน้องมาสองเรื่องแล้วก็คือดูซีรีส์ One Day นะครับอ่าแล้วก็ซีรีส์ฉลาดเกมโกงแล้วเรื่องนี้ OMG ก็เป็นเหมือนกับสิ่งที่ย้ำให้ผมเห็นว่าเออเด็กคนนี้มันใช่อย่างที่ผมคิดจริงๆว่าเขาเหมาะสมกับการเป็นนักแสดงจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่สิ่งที่อาจจะคือในแง่ของความแสดงของน้องอ่ะเก่งแล้วล่ะแต่มันยังขาดองค์ประกอบนิดนึงเหมือนกันในแง่ของการตัดสินใจของตัวละครนะฮะคราวนี้เป็นฝั่งของจูนแล้วซึ่งจูนเนี่ยมันจะไปผูกกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับความรู้สึกที่เรามีต่อตัวละครพีทที่แสดงโดยพีชพัชระพีททอทหารเนี่ยแหละแสดงโดยพีชชอช้าง <laughs> ซึ่งผมพูดอย่างนี้ว่าในแง่ของการ define ตัวละครเนี้ยของพีชพัชระเนี่ยคือเขา define ตัวละครออกมาเป็น a perfect man a perfect man ความหมายคือเป็นผู้ชายที่แสนดีมากๆนะครับผู้หญิงใครได้รู้จักก็คงได้รักได้หลงอะไรอย่างเงี้ยทำสิ่งที่ไม่เคยนอกลู่นอกทางไม่เคยคบชู้ไม่เคยทำให้ความสัมพันธ์มันมีปัญหาระหองระแหงกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือคือดีไปเสียหมดทุกอย่างอ่ะคือถ้าเกิดเราว่ากันตามวิธีการที่หนังพยายามนะก็คือพยายามทำให้เรารู้สึกว่าจูนไม่ควรเลิกกับพีทเลยอ่ะแต่สิ่งที่มันหนังมันเลือกในองก์ที่สามปัญหาเห็นไหมปัญหาหลักๆมันอยู่ที่องก์ที่สามแล้วผมรู้สึกว่าตัวละครของพีทเนี่ยผมยังไม่เชื่อในแง่ของการสร้าง character ให้มันดูเป็น a perfect man ขนาดนั้นนะหนังมันให้ background หรือเล่าเรื่องราวในเชิง situation ของตัวละครนี้น้อยเกินไปจนเราไม่ได้รู้สึกว่ามันมีน้ำหนักหรือมันมี อะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่จูนทำเนี่ยมันคือสิ่งที่ผิดมหันต์หรือรุนแรงเลวร้ายมากๆอะไรเงี้ยเออมันมันกลายว่าเราเราไม่สามารถเทน้ำหนักให้เรารู้สึกว่าพีทเป็นผู้โชคร้ายขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงนี้แหละผมว่ามันเป็นสิ่งที่หนังอ่ะมันขาดตรงนั้นตรงนี้องค์ประกอบครอบครัวของกายองค์ประกอบของจูนที่เกิดขึ้นกับพีทเนี่ยและเมื่อบวกกับความที่หนังมันติดทีเล่นมากกว่าทีจริงหลายๆครั้งมันออกจะไปทางพยายามจะทำให้คนดูตลกซึ่งผมพูดตรงนี้กันว่าตลกถามว่าตลกไหมก็มีตลกบ้างหนักๆก็น่าจะราวๆมุกสองมุกแต่นอกเหนือจากนั้นมันก็ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นนะฮะมันเลยอาจจะเป็นจุดที่ค่อนข้างจะรำคาญนิดนึงเพราะว่าองค์ประกอบของหนังเนี่ยมันค่อนข้าง strong มากๆในแง่ของการทำให้โทนของเรื่องมันไปทางดราม่าโรแมนติกที่มันมีเรื่องของวัยรุ่นคาบเกี่ยวกับผู้ใหญ่คือเส้น rom-com มันอาจจะไม่ได้เด่นขนาดนั้นแต่นี่แหละพอมันหนังมันต้องพยายามทำให้มันเป็น rom-com เนี่ยแหละมันเลยทำให้การออกแบบ value บางอย่างอะหนังมันถูกเบี่ยงไปในองก์ที่สามและทำให้เราเองก็ค่อนข้างจะมีปัญหาในระหว่างการดูในช่วงองก์นั้นนะครับและนี่ยังไม่รวมกับความรู้สึกว่าส่วนตัวผมพูดได้เลยนะว่ารู้สึกว่าหนังก็ยังไป play safe ในจุดที่เป็นตอนจบผมเล่าประมาณนี้กันว่ามัน play safe อะผมรู้สึกว่ามันมันอาจจะเป็นความรู้สึกบางอย่างที่ผมรู้สึก against กับหนังอะคือถามว่าเราเข้าใจอะอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกไปว่าเข้าใจองค์ประกอบที่นำไปสู่สิ่งนั้นที่เกิดขึ้นในตอนท้ายไหมเข้าใจแต่หนังมันน่าจะสามารถให้ the best choice ที่ดีกว่านี้ได้อะแล้วเราทำให้เรารู้สึกว่าเราได้เรียนรู้ได้ educate อะไรบางอย่างผ่านความสัมพันธ์ของสองตัวละครนี้ได้เด่นชัดกว่านี้อะไรเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยหนังมันไม่ได้ให้ความรู้สึกตรงนั้นและหนังมันก็พยายามจะไปใน way ที่อาจจะทำให้เหมือนกับว่า save ใจคนดูในระดับหนึ่งใช้คำนี้แล้วกันนะครับผมก็จะพยายามเล่าประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะซึ่งสุดท้ายนี้นะฮะผมก็พูดได้เลยว่า OMG เป็นหนัง rom-com แหละ <laughs> ใช้คำนี้กันเป็นหนัง rom-com แหละที่สะท้อนใจวัยเด็กจบใหม่วัยราวๆยี่สิบห้า ยี่สิบหกก็คือพูดง่ายช่วงเบญจเพสอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่อาจจะผ่านประสบการณ์การเรียนมาระดับหนึ่งแล้วแล้วก็เริ่มทำงานเริ่มใช้ชีวิตในโลกความจริงเริ่มไปพบคนอื่นมากขึ้นก็ทำให้องค์ประกอบในการตัดสินใจค่อนข้างจะมีความสมจริงในแง่ของความเป็นมนุษย์ในแง่ของการที่เราจะเหตุผลเหนืออารมณ์อะไรอย่างนี้นะฮะพอตรงเนี้ยผมพูดได้เลยว่าสิ่งที่มันสะท้อนใจกลับมาเนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะอินได้มากหรือน้อยอะผมว่ามันขึ้นอยู่กับมุมประสบการณ์ความรักที่แต่ละคนเจอมาเลยครับอันนี้ผมว่าต้องประกอบเป็นส่วนสำคัญเลยที่ว่าเออถ้าเกิดคนจะอินหนังเรื่องนี้มากถ้าเกิดคุณมีมุมคล้ายๆกับกายเจอจูนเจอหรือพีทเจอก็อาจจะอินกับมันได้มากนะครับแต่ถ้าเกิดส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมก็พูดได้เลยว่าผมอาจจะมีความรู้สึกของความกระอักกระอ่วนจากเส้นเรื่องจากวิธีการเล่าเรื่องที่ขนาดผมเองที่เคยอยู่ในสถานการณ์ที่แอบรักเพื่อนอยากจะบอกรักอยากสารภาพรักแต่บอกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยก็รู้สึกกระอักกระอ่วนจากสิ่งที่หนังพยายามนำเสนอเราออกมาอยู่ดีนั่นแหละมีหลายๆอย่างที่ไม่ได้น่าประทับใจขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าว่ากันด้วยความเพลิดเพลินดูแบบไม่เสียดายเวลาไหมก็ไม่ได้เสียดายขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ยังมีหลายๆอย่างที่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดหนังออกแบบหรือ มีวิธีคิดที่รองรับที่แน่นกว่านี้หรือแข็งแรงกว่านี้อาจจะทำให้เราค่อนข้างจะโอเคกับหนังได้มากไปกว่านั้นนะครับสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับผมก็ขอให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ที่เจ็ดเต็มสิบคือดูเพลินๆนะฮะยังเชื่อมือคุณภาพ production ของ GDH ได้อยู่นะครับแต่สิ่งที่ค่อนข้างจะมีประเด็นส่วนตัวผมก็อย่างที่บอกไปว่ามีความไม่ลงตัวมีความรู้สึกกากกระอ่วนอะไรบางอย่างที่ประทับอยู่ในใจเราและเรารู้สึกว่าไม่ประทับใจต่อหนังอย่างที่ควรจะเป็นก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ omg รักจังหวะผิดจังหวะรีวิวจาก เนิร์ดด้า เนิร์ด รีวิวนั่นเองนะครับส่วนโอกาสหน้าเราจะมาพร้อมกับภาพยนตร์หรือซีรีส์เรื่องใดนั้นรอชมกันได้นะฮะกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งนะฮะเพื่อแจ้งเตือนในการมาของคลิปใหม่คลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับฝากกันด้วยครับลากันไปก่อนสวัสดีครับ